สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มารีวิวกันในตอน บ่าย 5 โมงนะครับ <laughs> จะเรียกบ่ายไม่ได้5 โมงเย็น5 โมงเย็นกับอีก5 นาทีครับ วันนี้เป็นวัน อังคารที่1เดือนมิถุนายน 2564 ครับ เวลาเมืองไทยก็5 โมง 5 นาที หรือว่า 17:05 น.ครับ ก็ มานำเสนอรีวิวกับ รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า Spark 135 รุ่น คาบูคลัชออโต้ ครับ และมีสตาร์ทมือด้วยสตาร์ทไฟฟ้าครับ เป็นรถของคุณอัธพงศ์ กรุงเทพนะครับพระราม 2คันนี้เคยได้อัพลูกอินโดไปแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ ได้มาทำก้านใหม่เพราะคันนี้วิ่งไปเยอะครับ 140,000 โลแล้วมั้งครับ วิ่งไปเยอะก็ไป ยาวๆมานะครับก็เลยก้านมีเสียงดังแฟดนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ถึงกับเสียแต่ก็พอมีเสียงก็เจ้าของก็ทำเลยครับเปลี่ยนก้านใหม่คันนี้ใช้ก้านTOBAKI นะครับก้านพอร์ตนะครับ ก้านพอร์ต ก้านแต่งพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ ครับ นี่ครับยี่ห้อTOBAKI นะครับเป็นก้านพอร์ตก้านใหญ่ก้านหนานะครับ อันนี้เป็นก้านของเป็น R15 เอามาโมใส่135ให้นะครับ ก็ ดีครับ ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีและคันนี้ก็เปลี่ยนคลัตช์ด้วยนะครับข้อใหม่หมดนะครับนี่ครับ การเปลี่ยนใหม่ครับแล้วก็ อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรที่ไม่ดีก็จะเปลี่ยนเลย นะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอัดก้านใหม่ ลูกปืนข้างข้อเปลี่ยนนะครับ และ ได้ เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่อีกนะครับเป็น 58.5 นะครับเป็นลูก รุ่นใหม่นะครับที่ทำขึ้นมาที่มีแรงม้าสูงเพิ่มขึ้นอีก 58.5 นะครับจากลูก 58 อินโดนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาใหม่ครับ เป็นปลอกเหล็กพิเศษนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ต้อง run-in ใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับทั้งลูกทั้งเสื้อตอนนี้อัพใหม่หมดทั้งเครื่องเลยครับ ส่วนระบบคลัตช์ก็ดีหมด ต้องให้เจ้าของไป run-in นะครับ run-in ใหม่ครับ ฟังเสียงดูก็ได้ครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับฟังเสียงดู คันนี้เป็นท่อเดิมแต่ว่าเดินคอใหม่นะครับ ครับเสียงวูบวูบนะ ครับ คันนี้เดินคอเลตมานะครับแล้วก็ฝาสูบก็มีแค่ล้วงวาล์วให้ ยังเป็นวาล์ว17 19.5 อยู่นะครับไม่ใช่19 22ครับ ก็ใช้แค่นี้ก็โอเคก็ได้แล้วก็วิ่งดีนะครับ เจ้าของเห็นบอกว่าวิ่ง130 140ไปเมืองกาญ ครับ <laughs> ก็พอดีก้านสูบมันแสนกว่าโลแล้วก็เลย มีเสียงนิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็รอให้เจ้าของมารับได้นะครับ ครับเสียงดีครับเงียบกริบ ครับ พวกคาบูพวกอะไรก็ปรับล้างอะไรให้ใหม่หมดนะครับตอนนี้พร้อมใช้แล้วจะให้เจ้าของมารับครับก็คงจบคลิปวิดีโอแล้วครับเพราะว่าของดีก็ไม่รู้จะคุยอะไรมากว่าดีอยู่แล้วนะครับอัพลูกอัพอะไรไปแล้วก้านก็อัพหมดทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ ครับก็ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ นะครับเพื่อ ให้เจ้าของมารับ ไปใช้งานได้เลยครับไป run-in ใหม่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสรวงศ์สว่างนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอนำเสนอต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดจะซ่อม Spark จะอะไรก็ส่งแต่เครื่องมาก็ได้ครับเหมือนในคลิปที่แล้วที่ทำส่งให้ดูนะครับ ส่งแต่เครื่องมาแล้วเราก็มีตัว test นะครับมี frame อยู่2 frame นี่นะครับ มี frame 2 frame นี้เอาไว้ test เครื่องโดยเฉพาะนะครับทั้งคาบูแล้วก็ ทั้ง หัวฉีดนะครับก็ test ได้ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่าง